ชิญสาธุชนทั้งหลาย ไกลไกลขอเชิญน้องพี่
โอกาส น้อยนัก ที่ ว่า ถ้าหากว่าเรา ต้องการเข้าใจธรรมะเนี่ย ถ้าเราต้องการ เข้าใจฟ้า ถ้าเราท่านทั้งหลาย หลายคนหลายท่าน อยากจะ บินได้เหมือนนกอยากจะเห็นฟ้าเหมือนนกเนาะ แล้วถ้าหากว่าเราเป็นไส้เดือนล่ะ อยากเห็นดินบ้างเนาะ หรือถ้าหากว่าเรา อยากจะเป็นปลาบ้างเนี่ย จะแหวกว่าย ในสายธาราเนี่ย มันจะได้ไหมโยม ถ้าเรานึกอย่างนี้เนี่ย ท่านทั้งหลาย ลองไปดูสิว่า แต่ละอย่างนั้น เขามีเงื่อนไข แล้วเขาได้กติกากันมาอย่างไร ดูบริบท ดูธรรมะ ดูโดยรอบ ว่าถ้าเราปรารถนาจะเป็นนกเนี่ย มันต้องมีคุณสมบัติอย่างไร ถ้าเราอยากจะเป็น ไส้เดือน มันจะต้อง มองยังไงให้เห็นดิน ถ้าเราอยากจะเป็น ปลา มองอย่างไรจึงจะ เห็นน้ำ ซึ่งบางคนอาจจะกล่าวคำว่า ถ้าหากว่า เป็นนกมองไม่เห็นฟ้า เป็นปลา มองไม่เห็นน้ำมันก็ไม่ต่างอะไรเลย กับคนที่ ใจไม่งาม มองไม่เห็นธรรม เนี่ยมันลักษณะเดียวกันว่า ทีนี้ที่จะมาพูดมาคุยก็คือว่า อนุโมทนาสาธุบุญ ขอบคุณกับญาติธรรมนั้น ว่า ถ้าเราต้องการ ที่จะเป็นนกนั้น ว่าจะมองเห็นฟ้าคุณสมบัติของนกต้องมีอะไรบ้างท่านทั้งหลาย หนึ่งตัวเบาใช่ไหม สองสมองน้อยใช่ไหม สามตามลำตัวมีขนใช่ไหม สามเป็นนกต้องมีปีกใช่ไหม เป็นนกต้อง ปากแหลมใช่ไหม นั่นคือลักษณะของนกนะ มันเป็นสัญชาตญาณพอออกจากไข่ปุ๊บ มันรู้เลยว่าต้นไม้เนี่ยมีความสูงเท่าใด แค่สัมผัสกายมันรู้เลยว่าลม ความเร็วของลมเท่าไหร่ อุณหภูมิความร้อนความเย็นในลมมีอะไรบ้าง รู้หรือยัง ลมที่มันพัดพาที่มีร้อนมีเย็นมีแรงมีเบานั้นมันพัดไปทางเหนือหรือพัดไปทางใต้ มันต้องเรียนรู้เป็นสัญชาตญาณของมันเลยว่า ถ้ามันมีปีกขนาดนี้ มันก็พือปีกอย่างนี้ น้ำหนักมันเท่านี้มันจึงจะสามารถจะลอยตัวเองอยู่บนกลางอากาศได้ เห็นไหม นั่นคือผู้ที่มีมีคุณสมบัติที่จะเป็นนกนะ โดยธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เป็นอย่างนั้นจริงๆ และธรรมชาติของปลาเนี่ย คุณลักษณะ ของปลา มันไม่มีขน แต่ดันผ่ามีเกล็ด เพื่อลดการเสียดแทงของกระแสน้ำ ปลา ไม่มีปีก แต่มีหาง นั่นคือคุณสมบัติของปลานะ ท่านทั้งหลาย ปลามันก็กิน พวก ตัวอ่อน น้ำ ลูกอ๊อดเล็กๆ เป็นอาหาร นั่นคือคุณสมบัติของของปลาอย่างนั้น คือที่กล่าวไว้ว่า คุณสมบัติของแต่ละอย่าง เป็นนก ต้องมีคุณสมบัติอย่างหนึ่ง นะ เป็นนกก็มีคุณสมบัติอย่างหนึ่ง เป็นปลา ก็ต้องมีลักษณะอีกแบบหนึ่ง ดังนั้น การเป็นนก จะโผผิน ให้กลายไปเป็นปลามันก็คงจะไม่ได้ เป็นนก ก็ต้องบินอย่างนก จึงจะเรียกว่า เป็นนกแท้ แต่ยามใดก็ตามคนที่เป็นนกเนี่ย จะปลอมไปเป็นอย่างอื่นมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่สมเหตุสมผล ดังนั้น เราจะต้องไปดูบริบทของมันว่า ถ้าเราต้องการเป็นอย่างไรอย่างไร เราก็ต้องไปดูบริบทของมันอย่างนั้นอย่างนั้นให้แจ่มแจ้งแจ่มชัดด้วย กับสรรพสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ที่เราอยากจะมีอยากจะดีอยากจะเป็น มันไม่แตกต่างเลย กับคุณสมบัติของเศรษฐีเนี่ย หนึ่ง ต้องขยันหมั่นคิดหมั่นสังเกตหมั่นปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหนักเอาเบาทน อดออมรอบคอบ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองคนนี้เขาทำได้ ร้อยครั้งมีความชำนาญเท่านี้ แต่คนที่จะเป็นเศรษฐีแทนที่จะทำสักร้อยครั้ง จากคนเก่าที่เขารวยอยู่แล้วก็ทำร้อยครั้ง เศรษฐีคนนี้ต้องทำเป็นพันครั้งเนี่ย จึงจะเป็นเศรษฐีที่มีเงินมากกว่าคนแรก คนเศรษฐีคนแรกเนี่ยทำกับสิ่งสิ่งนี้ต้องขยันเป็นพันครั้ง จากนั้นคนที่ทำพันครั้งได้เป็นเศรษฐีระดับพันล้าน แต่เศรษฐีคนที่สอง อยากจะมีเงินมากกว่าพันล้าน จะต้องเพิ่มความขยันเป็น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นครั้ง จึงจะมีสตังค์มากกว่าคนเศรษฐีคนแรก จึงเป็นเงินเป็นหมื่นล้าน เพราะขยันเป็นหมื่นครั้ง ต้องอย่างนี้ ฉะนั้น อยากจะถามท่านผู้ชม กับญาติธรรมของเราทั้งหลายว่า อยากรวยต้องขยันหมั่นพูนเพิ่มต่อเติมมากกว่านี้เก็บหอมรอมริบด้วยสติปัญญาที่ดีแล้ว ถามว่า คนอยากเป็นเศรษฐี ยังพอรู้ดีวิธีหาเงิน แต่อยากรู้วิธีคนที่จะหมดกิเลส ต้องมีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยมันจึงจะหมด กิเลสได้ ศีลเป็นสะพานใช่ไหม ทานนั้นเป็นตะเกียงใช่ไหม ภาวนาข่มกิเลสอาสวะให้เกลี้ยง ตัดให้เตียนจึงกลายเป็นอริยชน คนที่จะประเสริฐกว่าคนอื่น ได้เนี่ยเป็นอริยชนคนที่ประเสริฐได้ มันต้องทำเป็นพันครั้งหมื่นครั้งท่านทั้งหลาย เห็นไหม ดังนั้นคนที่จะมีธรรมนั้น เขาจะต้องมีความบักบั่นอดทน จนในที่สุดบัดนี้วันนี้ ภาพอินเสิร์ตเท่าที่มีให้ท่านดูได้ พอสังเขปนั้น รู้แล้วล่ะว่า บัดนี้ คนที่จะมีธรรมประจำจิต คนที่จะแนบสนิทจากภาวนาเนี่ย ต้องมีคุณสมบัติลักษณะอย่างไร ต้องมีทานเป็นผู้ให้ ต้องใส่ใจในเรื่องของบุญทานการกุศลระมัดระวังตนไม่ให้จิตไปอยู่ที่บาปคือรักษาศีลให้ดี แล้วก็ใคร่ครวญนึกตรึกตรองให้เห็นถึงพระไตรลักษณ์อยู่เสมอๆอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่เป็นประจำ แล้วน้อมนำมรณานุสติมาฝึกสอนตัวเอง แล้ว เราก็จะไม่เป็นเครื่องมือของกิเลสอีกต่อไปด้วยการใคร่ครวญที่ไม่ประมาทพลาดความดี เหมือนกับกลุ่มชนคนที่มาทอดผ้าป่าเยียวยาใจ ในวันที่เก้าในวันนี้ด้วย ก็อนุโมทนาสาธุกับ ญาติธรรมสัมมาปฏิบัติทุกคนทุกท่านทุกสายทุกคณะ ท่านทั้งหลาย อนุโมทนาสาธุบุญ จะจารึกบันทึกไว้กับ ท่านทั้งหลายในวันนี้ขอบคุณญาติธรรม ทางด้านชลบุรีมีโยมทิพวรรณตุ่มสิริ ปวารณาไว้ กับโยมวิชัยไว้แล้วอนุโมทนาสาธุบุญ ขอบคุณหลายๆขอบใจเยอะๆธนลาโภพระวันตุเตจงมีแก่โยมมณีรัตน์โยมจรัญโยมนิสา โยมดาตาทิพย์ น้องเกตน้องก๊อต ครอบครัวพี่น้องทุกคนทุกท่านธนลาโภพระวันตุเตทางด้านราชพร้าวอนุโมทนาสาธุบุญ สาธุบุญกับโยมอูอุทัยทิพย์หลานุหมาว โยมอติพันธ์โยมนาลีเดินดง นะ แม่แก้วรัตนสิริ พร้อมคณะทางด้านอ่อนนุชยี่สิบห้า สาธุบุญกับโยมลำไพยืนยงด้วย อนุโมทนาสาธุบุญกับ โยมนิตยา นางหาบหรือนิตยาโพสี พร้อมคณะที่ร่วมเดินทางมาจากสมุทรปราการศรัทธาดี ได้จารึกบันทึกทุนบันทึกบุญไว้ด้วยกันในคราวนี้ สาธุบุญด้วย โยมวิชัยจันทคาต ไม่พลาดในการระดมทุนระดมบุญ เป็นกำลังหลักสำคัญ ในการเป็นท่อน้ำเลี้ยง หล่อเลี้ยงพระเจ้าพระสงฆ์ให้ดำรงคงมั่นในพระธรรมวินัย ในพระอริยสงฆ์อริยเจ้าในพระศาสดา เพราะว่าพระธรรมวินัยนี่แหละ เป็นเครื่องมือเป็นหนทางเดียวที่จะนำพา คนทั้งโลก พระภิกษุทั้งหลายเป็นพยานบุคคล ว่าพระธรรมและวินัยนี่แหละที่จะพาสรรพสัตว์ทั้งหลายไปสู่มรรคผลนิพพานได้ อย่างแท้จริงและสิ้นเชิงได้ อนุโมทนาสาธุบุญเป็นท่อน้ำเลี้ยง บุญประทับจิตประทับใจโยมอ่อนอนงคงไทยศิริกุล แม่ครูสุกัญญาเอี่ยมระหง โยมสายพินศรีนิน อนุโมทนาสาธุบุญมาทักทายก่อนหลับนอนในค่ำคืนนี้อาจจะคลาดเคลื่อนจากเวลาประจำหน่อยหนึ่งทุ่มช่วงสองทุ่มมีเหตุ ดังกล่าวนี่แหละว่าวันนี้วันที่เก้าซี่ที่ได้รวบรวมศรัทธา ญาติธรรม ทั้งเก้าสายได้เก้าทัพ ทหารเอกของพระศาสดาทหารกล้าของพระพุทธเจ้า ทั้งหลายอนุโมทนาสาธุบุญคุณ สายทองไต่จิ๋ว ทางด้านเทพธิดาทางด้านตาครี คนหน้าตาดีอยู่ตาคลีเนี่ยผิวจะเนียน โอนปัจจัยมาร่วมเป็นอิฐมอน รุ่นสามกษัตริย์ ที่วัดปากดงมีเงินทองนาค ด้วย อนุโมทนาสาธุกับโยมหง โยมหงจากบางกะปิเนาะ สาธุบุญอนุโมทนาบุญแผ่บุญไปให้ส่งใจไปถึงเฒ่าแก่เล็กคุณกุติยาสายฟ้าแห่ง แสงเจริญเฟอร์นิเจอร์อนุโมทนาบุญกับโยมแม่สุดใจวีรชาติ สาธุบุญ หรือทุกคนทุกท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามและติดตามรับชมด้วยวันนี้ขอขอบคุณญาติธรรมสัมมาปฏิบัติทุกคนทุกท่าน ที่มาร่วมงานที่มาร่วมบุญ ที่มาสนับสนุน ให้กิจการงาน ของการก่อสร้างกุฏิสงฆ์วันนี้สำเร็จเสร็จลงตรงที่ศรัทธาของเราท่านทั้งหลายได้ ร่วมอนุโมทนากันมา สงสัยสมสมัยได้เวลาแล้วละอธิษฐานจิต ก่อนหลับตาสักนิด ในค่ำคืนนี้จงตั้งดวงฤดีไว้ให้มั่น นึกถึงบุญกุศลพระป่าน้ำไฟพระป่าเยียวยาหัวใจพระป่ากุฏิสงฆ์วันนี้ ให้มั่นในบุญนี้ นึกถึงบุญกุศลที่เราทำดีกันมาทั้งวันจิตตั้งมั่นแน่วแน่แล้วก็แผ่ไป แผ่เมตตาให้คนอื่นทั้งรักชื่นและเกลียดชังแต่ครั้งไหน ขอให้เขาได้ดีมีสุขใจจึงเชื่อได้ว่าแผ่กุศลผลให้เป็นอภัยทาน สมความมุ่งมาปรารถนา หลับให้ได้หมื่นตื่นให้ได้แสนอย่าได้ขาดแคลนสิ่งของต้องประสงค์นึกสิ่งใดขอให้ได้ตามจำนงสมประสงค์สมความมาปรารถนาจงทุกคนทุกท่านทุกประการ เทิน ขอเจริญพร